ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
นายสันทนะ ประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามความคืบหน้าหลังยื่นหนังสือคัดค้านการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจยศพลตำรวจโทที่กำลังจะขึ้นรับตำแหน่งพลตำรวจเอกหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ส่งถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยประธานกรรมการข้าราชการตำรวจจะนำเข้าที่ประชุมกตร.หรือไม่เพราะการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ 2565 มาตรา 82 ไม่ใช่จะพิจารณาแต่อาวุโสอย่างเดียวต้องดูความประพฤติและจริยธรรมของข้าราชการตำรวจด้วยอย่างนายตำรวจที่ตนร้องเรียนมีหลักฐานชัดเจนเรื่องพฤติการนำเงินจากเว็บพนันไปสร้างสถานบันเทิงเพื่อฟอกเงินยกตัวอย่างเช่นสถานบันเทิงย่านประเสริฐมนูกิจพระราม 9และห้วยขวางก็มีหลักฐานเส้นเงินชัดเจนส่งสวยเดือนละหลายแสนบาทขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้าร้องขอความเป็นธรรมในการพิจารณาแต่งตั้งเลื่อนและโยกย้ายตำแหน่งต่อนางสาวสุณัชชาโลสถาพรพิพิธประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรการร้องต่อสภาถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกระบวนการตำรวจให้เป็นในแนวทางที่ถูกต้องชอบธรรมการมาวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างความแตกแยกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่มองว่าเราน่าจะเป็นตัวแทนของผู้ที่ถูกริดรอนอีกคนหนึ่งไม่ได้ร้องเพื่อตัวเองแต่มองว่าเราน่าจะเป็นตัวแทนของผู้ที่ถูกริดรอนอีกหลายคนไม่ได้ร้องเพื่อตัวเองแต่ร้องให้คณะกรรมการข้าราชการตำรวจทบทวนยึดวิธีคิดและแนวปฏิบัติ นางสาวอังคณาเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.เมืองพัทยาทั้งน้ำตาหลังถูกพนักงานสาวของบาเบียและเจ้าของร้านทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บหวังจะได้รับความเป็นธรรมกับเหตุการณ์นี้โดยนางสาวอังคณาบอกว่าตนเองและแฟนชาวต่างประเทศเข้ามาใช้บริการที่บาเบียลูกค้าชาวอาหรับเข้ามาใช้บริการแล้วชวนแฟนดื่มแต่ตนเองปฏิเสธทั้งยังจ่ายค่าดื่มให้กับพนักงานร้านไปอีกจำนวนหนึ่งไม่รู้พนักงานบาเบียคิดอะไรเข้ามาทำร้ายแต่แทนที่เจ้าของร้านจะเข้ามาช่วยเหลือกลับเข้ามาร่วมชุลมุนทำร้ายด้วยโดยไม่มีการห้ามปรามเบื้องต้นแจ้งกับทางร้านว่าจะแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทางร้านท้าทายให้ไปแจ้งความได้เลยเพราะมีเพื่อนเป็นตำรวจไม่จำเป็นต้องกลัวใคร มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2568 เปิดโรงทานแจกข้าวสารอาหารแห้งให้ครอบครัวผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสโดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมคณะเป็นประธานในพิธีในการนี้ครอบครัวจริยาภากรมอบเงินสดจำนวน 150,000 บาทให้แก่ผู้ยากไร้คนละ 100 บาทพร้อมเงินสดอีก 50,000 บาทมอบให้กับมูลนิธิรวมกุศลสมุทรปราการรวมถึงข้าวสาร 17,500 กิโลกรัมนอกจากนี้ยังมีบริษัทห้างร้านทยอยเดินทางมามอบสิ่งของและร่วมในพิธีนี้ซึ่งปีนี้ทำทั้งสิ้นจำนวน 5,000 ชุด ชาวบ้านบ้านหนองปลาร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาถนนหลักซึ่งตัดผ่านหลายหมู่บ้านและใช้เดินทางสัญจรไปอำเภอคำเขื่อนแก้วมีอยู่ช่วงราว 10 เมตรเกิดการชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อนานนับ 2 ปีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหนักไม่ได้รับความสะดวกในด้านการคมนาคมยังมีปัญหาด้านการลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรและยังสร้างปัญหาให้กับผู้ปกครองที่ขับรถไปส่งบุตรหลานไปโรงเรียนเกรงจะเกิดอันตรายจึงเรียกร้องขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงบประมาณลงมาช่วยแก้ไขเพื่อให้สามารถใช้สัญจรได้ตามปกติ หลังจากนายพงศักดิ์กำนันตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านเดินทางไปร้องขอความช่วยเหลือจากนายสราวุธเพชรพนมพรนายกอบจ.อุดรธานีให้ซ่อมแซมถนนเส้นอำเภอบ้านดุงบ้านหนองสว่างซึ่งเป็นเส้นทางไปคำชะโนดเดือนเดือนหนึ่งมีรถสัญจรไม่ต่ำกว่า 10,000 คันหลังต้องทนทุกข์ทรมานกับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนดาวอังคารมาเกือบ 30 ปีล่าสุดนายกอบจ.อุดรธานีส่งเครื่องจักรชุดใหญ่ไปซ่อมถนนท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรอย่างสะดวกสบายนอกจากนี้ยังฝากถึงพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีไม่ว่าอยู่ที่ไหนอำเภอไหนหากมีถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านร้องไปยังอบจ.ได้ทันทีเราพร้อมที่จะซ่อมถนนให้ชาวบ้านทั้ง 20 อำเภอ ชาวบ้านโคกอรุณจังหวัดบุรีรัมย์รวมตัวกันจุดธูปสาปแช่งโจรขโมยข้าวเปลือกในยุ้งข้าวของชาวบ้านและยุ้งข้าวของธนาคารข้าวหมู่บ้านรวม 3 ยุ้งประมาณ 120 กระสอบร่วมแสนบาทยายวัย 77 ปีร่ำไห้เหลือข้าวในยุ้งแค่ 32 กระสอบจะเก็บเอาไว้กินตอนนี้เกลี้ยงทั้งยุ้งไม่รู้ว่าใครเป็นมือขโมยสงสัย2ทางคือมาจากต่างถิ่นกับวัยรุ่นเสพยาโดยยายลำไยได้กล่าวคำสาปแช่งก่อนที่จะร่ำไห้ก้มลงกับพื้นดินด้วยความเสียใจการมาขโมยแบบนี้มันเจ็บใจและเสียใจถ้ามาขอดีๆยายก็จะแบ่งให้ข้าวที่อยู่ในยุ้งมีแค่ 32 กระสอบหายไปหมดหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะไปเอาข้าวที่ไหนมากิน พ่อแม่แฟนสาวและลูกสาววัย 3 ขวบพร้อมญาติของพลทหารอดิศรป้อมกลางสังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 23 ถูกทุ่นระเบิด PMN 2 ข้อเท้าข้างขวาขาดขณะออกไปเดินลาดตระเวนแนวบริเวณบังเกอร์ 11-12 ด้านขวาของปราสาทตาควายมาเยี่ยมให้กำลังใจนำด้ายมาผูกแขนเรียกขวัญกำลังใจเมื่อเห็นหน้าครอบครัวพร้อมลูกสาวถึงกับน้ำตาซึมภรรยาก็ต้องคอยซับน้ำตาและดูแลอยู่ข้างๆอย่างไม่ห่างแม่ของพลทหารบอกว่าครอบครัวเหมารถตู้มาอยากให้รัฐบาลเอาให้หนักก่อนจะร้องไห้เพราะพูดอะไรไม่ออกส่วนพ่อบอกว่าภูมิใจมากลูกได้ทำหน้าที่ของลูกชายรักษาชายแดนขอให้กำลังใจทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนรวมทั้งให้กำลังใจแม่ทัพด้วยส่วนอาการของพลทหารขณะนี้ปลอดภัยแล้วอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ปิดท้ายกันที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการร่วมกับหลายหน่วยงาน จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปประดิษฐ์ดอกไม้จากลูกมะกรูด เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ศิลปะภูมิปัญญาไทย พัฒนาทักษะงานฝีมือ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือต่อยอดเป็นอาชีพเสริม โดยผู้มีประสบการณ์ได้มาสอนประดิษฐ์ดอกไม้มะกรูด โดยพัฒนาเทคนิคให้เข้าใจง่ายๆ เหมาะกับผู้เรียนทุกวัย ใช้สีสันทันสมัย และถ่ายทอดความรู้ควบคู่เรื่องราวทางวัฒนธรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้ฝึกปฏิบัติจริง ตั้งแต่การคัดเลือกมะกรูด การเตรียมวัตถุดิบ การจัดรูปทรง ไปจนถึงการตกแต่งขั้นสุดท้าย โดยมีครูแพรและทีมงานให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ดอกไม้มะกรูดที่แล้วเสร็จของแต่ละคู่ก็จะมีการจัดกลีบอย่างประณีตสีสันสดใส และรูปทรงแตกต่างกันตามการออกแบบของผู้เข้าร่วม นอกจากการเรียนรู้ด้านงานฝีมือแล้วกลิ่นหอมของมะกรูดยังมีส่วนช่วยลดความตึงเครียด ช่วยให้เด็กพิการมีสมาธิระหว่างทำกิจกรรม ขณะเดียวกันกระบวนการทำงานก็เป็นขั้นตอน ช่วยฝึกความอดทน ความละเอียดรอบคอบ และทักษะการประสานงานระหว่างมือและสายตา พร้อมส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรทิพย์